ก้อง ห้วยไร่เผยภาพลูกสาวคนโต ลั่นลูกเขยคำนี้เนี่ยคงอีกไม่ไกลค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างก้อง ห้วยไร่ออกมายอมรับว่าตัวเองเนี่ยมีลูกแล้วถึง 3 คน โดยลูกชายคนเล็กอย่างน้องไข่เจียววัย1ขวบ2เดือน ซึ่งเกิดกับภรรยาอย่างเบลคณิษฐาภรรยาคนปัจจุบันค่ะ ส่วน2คนแรกนั้นเกิดกับภรรยาเก่าอย่างน้องปิ๊งและก็น้องปื้มที่แต่งงานกันอายุ 20 ปี แล้วก็เลิกลากันไปตอนอายุ 25 ปีค่ะ พร้อมกับขอโทษแฟนคลับที่เคยปิดบังในเรื่องลูกมาตลอด เนื่องจากว่ากลัวกระทบต่อหน้าที่การงาน ต่อมาก้อง ห้วยไร่เองได้โพสต์ภาพเปิดตัวน้องปิ๊งลูกสาวคนโตที่เกิดกับอดีตภรรยา พร้อมกับสาวเบลคณิษฐาภรรยาคนปัจจุบันพร้อมทั้งระบุว่าพี่สาวไข่เจียว แม่ไข่เจียว ครอบครัวเดียวกัน รัก เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่หลายคนเห็นแล้วเนี่ยอบอุ่นใจแทนจริงๆค่ะ ซึ่งทางทีมงานก็ต้องขอให้ครอบครัวนี้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีความสุขมากๆค่ะ